บรรยากาศที่เห็นคือบรรยากาศของการทำกิจกรรมของชาวบ้านร่วมกับเยาวชนในการพัฒนาชุมชน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เกิดขึ้นจากโครงการพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏในการพัฒนาท้องถิ่นหรือที่เรียกว่าวิศวกรสังคม โดยนักศึกษาวิศวกรสังคมมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีได้เลือกพื้นที่ชุมชนโป่งสลอดเพื่อเข้าไปพูดคุยและดำเนินการพัฒนาหมู่บ้านจากผลิตภัณฑ์ชุมชนสู่การพัฒนาสู่ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและปรับพื้นที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชน
เรื่องการเชื่อมโยงของชุมชนกับราชภัฏคือ ตั้งแต่ราชภัฏเข้ามาเนี่ยก็เชื่อมโยงมาทีละขั้นอย่างนิดๆครั้งแรกๆที่ว่านั้นคือพวกเราก็ร่วมมือกันเรื่องการปลูกป่าการพัฒนาการทำฝ้ายการเรียนรู้เรื่องปลูกหญ้า เมื่อก่อนๆนั้นแล้วก็เทิบเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ปัจจุบันนี้ราชภัฏก็มันจะว่ามาเสริมเรื่อง ของที่ชุมชน ยกระดับขึ้นมาให้เกิดผลว่าให้นักท่องเที่ยวหรือว่าคนต่างถิ่นได้รู้จักชุมชนของเราเรามีอะไรบ้างชุมชนของเราเป็นหลักๆคือของเรามีกลุ่มน้ำตาลโตนดนะครับเป็นหลักที่นี่ ครับก็ ทางสภาทาง ราชภัฏก็เริ่มเข้ามาแนะนำนะครับเข้ามาแนะนำเรื่องเกิดตลาดเรื่อง คนไกลๆเข้ามาผ่านมานี่ผ่านมาราชภัฏแล้วก็มีการสอบถามว่าที่นี่มีตัดกลุ่มตาโนดก็แวะเข้ามาช่วยอุดหนุนช่วยซื้อมันก็เพิ่มศักยภาพเพิ่มราคาให้ของชาวบ้านมีที่ขายมากขึ้นถ้าเทียบกับเมื่อก่อนเนี่ยชุมชนตรงนี้คือเหมือนได้ว่าเป็นทางตันไม่มีคนเข้าออกไม่มีใครรู้จักว่าโป่งสลอด เขาแด่นอยู่ที่ไหนมีอะไรบ้างมีป่าไม้ที่ใกล้เมืองที่ว่ามีบรรยากาศดีมีที่น่าเที่ยวมีปลาตาลมีน้ำตาลอร่อยนะครับ แล้วมีคนที่ทำขนมอร่อยของเพชรบุรีต้องอยู่ตรงนี้ด้วย
นักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการสามารถทำงานร่วมกันกับผู้อื่นได้ เห็นปัญหาเป็นสิ่งที่ท้าทายที่ต้องแก้ไข และกระบวนการสร้างนวัตกรรม โดยจะเห็นคุณค่าของอดีต เข้าใจถึงปัจจุบัน เพื่อวางแผนอนาคตที่ทำงานได้จริง บนฐานการวิเคราะห์ต้นทุนและศักยภาพชุมชน สามารถนำทักษะที่ได้รับไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์
เมื่อเราลงไปแล้วเราพบปัญหาก็คือเราได้ช่วยเขาในด้านของการ ยกระดับคุณภาพสินค้า คือเราช่วยเขาสนับสนุนในด้านของแพคเกจจิ้งต่างๆผลักดันเรื่องการของติดดาวโอท็อปครับมาตรฐานสินค้า แล้วก็ทำให้ชาวบ้านเนี่ยเกิดการรวมกลุ่มกัน สามารถต่อรองกับคู่แข่งทางการตลาดได้ ราคาของสินค้าและผลิตภัณฑ์นั้น เช่นน้ำตาลโตนดเนี่ยแต่เดิมประมาณ 80 บาทพอเกิดการรวมกลุ่มกันก็ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 120 บาทครับ คือเป็นที่พอใจของพวกเราในระดับหนึ่ง คือเราทำให้เป็นเส้นทางการท่องเที่ยวจากเขาวังสู่เขาเด่นเนี่ยตอนนี้มันไปอยู่ได้ประมาณ 3-4 เดือน คือเราก็พอใจในระดับหนึ่งแต่ว่ามันยังไม่ได้ตลอดทั้งปีตอนนี้ที่เราได้นำเครื่องมือของวิศวกรสังคมโดยทีมงานผู้นำนักศึกษาจากทั้ง8คณะ แล้วก็ส่วนงานต่างๆที่จะเข้ามาช่วยเราคือ ทำให้มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรตลอดทั้งปีคือ มกราถึงธันวาก็ได้มี ผลิตภัณฑ์สินค้าชมสวนเกษตรอะไรต่างๆเนี่ยหลากหลายขึ้นครับ เป็นการเพิ่มรายได้ให้กับชุมชน แล้วก็ ผลิตภัณฑ์ของชาวบ้านที่ตั้งกลุ่มกันเนี่ยสามารถจำหน่ายได้ทั้งปีน้องๆท่านใดที่สนใจนะครับเพื่อนๆที่สนใจเนี่ยเราก็มาร่วมกันเป็นทีมงานวิศวกรสังคม PBRU ของเราครับเข้ามาเรียนรู้ทักษะกระบวนการคิดกระบวนการวางแผนกระบวนการวิเคราะห์แยกแยะ ไทม์ไลน์ ประวัติความเป็นมาแล้วนำปัญหามาสรุปแล้วก็กำหนดแผนในอนาคตว่าเราจะทำขั้นตอนต่อไปอย่างไรอย่างเช่นพวกเรา4คนที่มานั่งอยู่นี้ครับ
การผนึกกำลังในการพัฒนาชุมชนไม่ได้เกิดจากกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้น ต้องเกิดจากความร่วมมือในทุกภาคส่วน เพื่อให้เกิดการพัฒนาในแต่ละด้านที่ยั่งยืน และนี่คือพลังนักศึกษาวิศวกรสังคม